สวัสดีครับผมครูนรินทร์ อนงค์ชัยนะครับจากโรงเรียนเทพอุดมวิทยาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้จะมาแก้ปัญหาการลงชื่อเข้าใช้ห้องเรียน Google Classroom ผ่านมือถือไม่ได้นะครับสำหรับนักเรียนและคุณครูที่ยังติดปัญหานี้อยู่นะครับจริงๆก็อาจจะมีวิธีการของการแก้ปัญหาอยู่บนอินเทอร์เน็ตเยอะแยะ แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะ ยังค้นหากันไม่เจอนะครับผมก็มาเล่าต่อนะครับเพื่อนักเรียนของโรงเรียนของครูด้วยนะครับแล้วก็ของนักเรียนทั่วไปที่บังเอิญติดปัญหาอยู่แล้วก็มาเจอ YouTube ของครูนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามได้นะครับ สำหรับครูนินก็มีคลิปดีๆเยอะอยู่พอสมควรนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนะครับ เอาล่ะการแก้ปัญหาการลงชื่อเข้าใช้ Google Classroom ไม่ได้ มันมี2กรณีครับกรณีแรกนะครับก็คือเจ้ากรณีที่คุณครูตัวนักเรียนนะครับยังไม่มีแอปพลิเคชันเลยยังไม่ได้เริ่มต้นใช้งานของแอปพลิเคชัน Google Classroom เลยนะครับกรณีที่2นะครับก็คือ กรณีที่นักเรียนเคยมีแอปแล้วนะครับแต่ว่าได้บัญชีอีเมลที่โรงเรียนเอาให้คุณครูเอาให้ปรากฏว่า เข้าไปแล้วเข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้ปรากฏว่าก็ ปวดหัวเลยนะครับเพราะว่าคนอื่นไปหมดแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงโควิดด้วยไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับไปแชทไปหาคุณครูคุณครูก็มองไม่เห็นภาพว่าจะต้องแก้ปัญหายังไงนะครับวันนี้ครูก็เลยมีวิธีการแก้ปัญหาเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวมี2กรณีครับกรณีแรกเรายังไม่มีแอปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยไปที่ Play Store นะครับ ง่ายมากครับก็ติดตั้งแอป Google Classroom มานะครับก็ พิมพ์คำว่า Classroom นะครับ C L A S S R O O จริงๆมันมาแล้วแหละนะครับ M แล้วก็ค้นหา แล้วก็คลิกติดตั้งเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับคลิกติดตั้ง ปึ๊บ มาไหมเนี่ย นะครับ ก็อาจจะนานหรือไม่นานก็เดี๋ยว เราก็ต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เขาบอกว่ากำลังติดตั้งนะครับติดตั้งเสร็จแล้ว ก็คลิกเปิดเลยนะครับ ทีนี้ในกรณีเนี้ยเราสาธิตย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสาธิตว่า ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับก็เริ่มต้นใช้งานนะครับ เสร็จแล้วถ้ามันมีให้เลือกบัญชีนะครับสมมติว่าเราเพิ่มบัญชีตัวที่เราไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับก็คลิกตกลง นะครับ มันก็จะตรวจสอบนู่นนี่นั่นอันนี้คุณครูขอตัดภาพไปก่อนนะ <laughs> มันให้ใส่พินเดี๋ยวค่อยเจอกันแป๊บหนึ่งตัดนะครับ อ้าวกลับมาแล้วนะครับก็ มันก็ยังตรวจสอบเหมือนเดิมนะครับ คุณครูก็จะใส่อีเมลที่คุณครู ยังไม่ได้ ใช้งานนะครับก็คือ narin class@thepudom.ac.th ตรงนี้ ปึ๊บ ต้องใส่รหัสผ่านขอตัดภาพอีกรอบหนึ่งนะ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ มันมีคำว่าฉันยอมรับก็คลิกฉันยอมรับเลยนะครับบริการของ Google มีการตรวจสอบข้อมูลขึ้นมานะครับก็ใจเย็นนิดนึง นะครับตรงนี้สำคัญมากก็คือ ตั้งค่าโปรไฟล์งานเนี่ยไม่ต้องเลยครับมันนานมากนะครับยกเลิกไป ปึ๊บยกเลิกปั๊บ เริ่มต้นใช้งานยังไงนะครับ Google Classroom มันบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึง Classroom นะครับโปรดติดต่อผู้ดูแลระบบโดเมนเพื่อเข้าถึงบริการคลิกตกลงนะครับก็คืออย่าเพิ่งตกใจนะครับเราก็พักหน้าจอนี้ไว้กดไปที่หน้าจอของโทรศัพท์มือถือเรานะครับค้นหาไอคอนที่ชื่อว่านโยบายอุปกรณ์ตัวนี้ครับสี วงกลมสีฟ้าสีขาวตัวนี้มีตัว G อยู่ด้านในนโยบายอุปกรณ์เปิดขึ้นมาครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วมีขีด3ขีดด้านบนนะครับตรงคำว่านโยบายอุปกรณ์ไหมครับขีดสีดำๆนะครับหรือไม่ก็ตัวด้านบนมันจะมีว่าดำเนินการบัญชีของนรินทร์คลาสแต่ไม่เป็นไรครับเรา มาที่ตรงนี้เลยนะครับเอาใหม่นะครับก็คือ ขีด3ขีดด้านบนแล้วก็นี่นะครับเรา คลิกเจ้าสามเหลี่ยมตัวนี้มันก็จะขยายบัญชีขึ้นมานะครับแล้วเราก็มีคำว่านรินทร์คลาสแอทเทพอุดม นะครับถ้าไม่เจอให้คลิกคำว่าเพิ่มบัญชีนะครับ มันมีปึ๊บ นี่นะครับสังเกตว่าตรงนี้ครับตรงนี้มันจะมีคำว่าบัญชีที่เราต้องดำเนินการนะครับคลิกถัดไป ฉันไม่ต้องการโปรไฟล์งานนะครับคลิกตรงนี้ด้วยนะครับปึ๊บคลิกถัดไป ไม่ต้องสร้างโปรไฟล์งานแล้วมันนานนะครับ แล้วเขาก็จะบังคับใช้นะยืนยันใช่ไหมบังคับใช้เลยคลิกตรงนี้ เปิดใช้งานไหม เนื่องจากเจ้าตัวอุปกรณ์นี้มีความรักษาความปลอดภัยให้เราด้วยนะครับเพราะว่าชิ้นงานต่างๆ ที่ถ้าเห็นอย่างนี้นะครับ เวลาเทียบเวลากับเครื่องกับตัวที่ว่าซิงค์ เนี่ยถ้ามันโอเคแล้วเราก็ กดไปที่แอปพลิเคชัน Google Classroom เลยนะครับก็ เมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย ปึ๊บนะเปิดมา ลองเข้าไปใหม่ดิ เป็นนรินทร์คลาสตัวนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ ได้แล้วเห็นไหมครับมีเจ้าบัญชีเราขึ้นมาแล้วนะครับบัญชีที่เราใช้งานคลิกที่รูปเราตรงนี้แล้วคลิกใส่รหัส ใส่รหัสชั้นเรียนนะครับสมมติว่าคุณครู เข้าร่วมชั้นเรียนนี่นะครับ แล้วก็ใส่รหัสชั้นเรียนซินะครับครูจะใส่รหัสชั้นเรียนนะแป๊บนึง รหัสชั้นเรียนนี้นักเรียนก็จะได้รับจากคุณครูนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากอยู่แล้วนักเรียนก็พิมพ์ตาม คุณครูก็พิมพ์นานหน่อยครับ โอเคนะครับแล้วก็คลิกเครื่องหมายถูก แล้วคลิกเข้าร่วมนะครับ ได้ไหมเอ่ย ได้แล้วครับนี่ก็จะมีงานโผล่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายซึ่งเป็น วิชาที่มีงานอยู่แล้วนะครับก็จะเห็นเนื้องานนะครับมี stream มีงานมีผู้คนมีใครอยู่ในห้องเรียนเราบ้างนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราคลิกกลับมาที่ชั้นเรียนนะครับ ในกรณีที่เราเปิดเข้ามาครั้งแรกนะครับแล้วเราก็ จะเพิ่มบัญชีตัวใหม่ขึ้นมานะครับเพราะว่าคุณครูให้บัญชีตัวใหม่มานะครับเราก็ ไปเพิ่มบัญชีอันนี้ มา ใส่พินเรียบร้อยแล้ว เป็นบัญชีที่ เรายังไม่เคยลงในเครื่องนี้นะครับ คุณครูก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ คุณครูก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเคยลงไหม photo นะครับ นริน photo@thepudom.ac.th นะครับ ใส่รหัสผ่านแน่นอน ตัดภาพอีกแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ฉันยอมรับนะครับกลับมาแล้วฉันยอมรับเลยชึบ ได้ไหม มันก็กำลังตรวจสอบอยู่เช่นเดิมนะครับก็จะเป็นวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า มันเป็นความปลอดภัยตรงนี้สำคัญยกเลิกครับไม่ต้องสร้างโปรไฟล์งาน ปรากฏว่าได้ครับ <laughs> เพราะว่าเป็นบัญชีที่เคย เข้ามาแล้วนะครับ เหมือนจะไม่ได้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูนะ เลือก โฟโต้ดิ จึ๊บ ได้ไหมเอ่ย ไม่มันกระพริบกระพริบไม่ได้ครับเห็นไหมครับ มันบอกว่าต้องดำเนินการบัญชีถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับดำเนินการบัญชี เราคลิกที่นี่เลยก็ได้ครับคลิกที่นี่เลยปึ๊บ ดำเนินการบัญชียังไง มันก็ตรวจสอบข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ มันก็กลับมาตรงนั้นแหละคือ ไม่ต้องไปกดที่นโยบายอุปกรณ์ก็ได้แต่เจ้าตัวนี้ตั้งโปรไฟล์งานยกเลิกไปเลยครับ มันนานแน่นอนนะครับ รู้สึกเงียบๆ ถ้ามันเงียบๆนะครับเราก็ไปที่นโยบายอุปกรณ์ จึบ นี่ชึบ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ3ขีดตรงนี้ย้ำอีกรอบหนึ่ง3ขีดตรงสถานะแล้วก็สามเหลี่ยมตรงนี้นรินทร์โฟโต้เห็นละตรงนี้ชึบ ใช่นรินทร์โฟโต้ไหมต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สังเกตว่าอีเมลตัวที่เราต้องการลงหรือเปล่านะครับแล้วก็คลิกถัดไป ฉันไม่ต้องการสร้างโปรไฟล์งานอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถัดไป แล้วก็บังคับใช้ครับถ้าเจอแบบนี้สบายใจได้ว่า จะบังคับใช้ว่าให้เจ้าอุปกรณ์เนี่ยมันยอมรับเจ้าบัญชีตัวนี้ด้วยนะครับ น่าจะได้นะครับ ปึ๊บถ้าเป็นอย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Google Classroom ปึ๊บ เลือกบัญชี ที่ชื่อว่านรินทร์โฟโต้ตัวนี้ กระพริบไม่เอ่ย ลองเข้าไปเรียน เข้าได้ไหม ก็ได้นะครับได้แล้วได้แล้ว ไม่มีปัญหาแล้วนะครับไม่มีปัญหาแล้ว นี่ลองเข้า วิชาอื่นดูสิ ใส่รหัสชั้นเรียนปึ๊บ เข้าร่วมปึ๊บ ได้แล้วนะครับก็เราสามารถที่จะมีหลายบัญชีอยู่ในหนึ่งเครื่องได้หวังว่าตรงนี้คงจะช่วยเหลือนักเรียน ในกรณีที่ยังติดปัญหาเรื่องการเข้าห้องเรียน Google Classroom ไม่ได้นะครับ แล้วค่อยพบเจอกันนะครับในคลิปต่อๆไปเพื่อช่วยให้การเรียนออนไลน์มีความ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นฝากคุณครูเพื่อนครูเพื่อนนักเรียนกดติดตามกด Subscribe กดชอบกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ